ประเดิมคำแรกครับพี่น้อง ไม่มีเวลาครับสี่ทุ่ม ดีเขายังเปิดอยู่นะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับพบพ่อกับผมเมื่อเก่าได้มื้อนี้เก่งกาจฟาดเรียบนะครับมื้อนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมากินนี่ครับก้อยขมๆนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับก้อยสดๆนะครับเลือดแน่นๆนะครับมื้อนี้ เป็นก้อยขมครับก้อยเนื้อลาบเนื้อดิบนี่แหละครับเนาะแล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับต้มแซ่บนะครับเป็นต้มแซ่บเครื่องในครับอันนี้เป็นเครื่องในหมูนะครับเนาะต้มแซ่บเครื่องในหมูต้มแซ่บเครื่องในเนื้อมันเบิดนะครับมาพร้อมกับผัดเผ็ดอ่า ผัดเผ็ดไปหมูป่าครับเนาะผักแกมของเฮาก็มื้อนี้ก็จะมีบักแตงกระเทียมโทนครับโหระพานะครับผักกาดหินครับพี่น้องโอเคนะครับมื้อนี้บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับโอเคเนาะก็แต่งพระเขามากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมื้อนี้เวลาสี่ทุ่มครับเดี๋ยวผมถอดนาฬิกาก่อน สี่ทุ่มเด้อครับมื้อนี้เนาะพร้อมกับข้าวเหนียว สองแผ่นใหญ่ๆครับ แผ่นละสิบบาทพี่น้อง เดี๋ยวผมเอาออกมาทีละแผ่นเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับมามื้อนี้มาลุยกันเลยครับ มาครับลุย บ่ต้องเว้าหลายครับเนาะก่อนที่รับชมกะฝากคือเก่าครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ นี่ก้อยขมๆคำใหญ่ๆ ประเดิมคำแรกครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ของตลาดครับมื้อนี้ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ บ่มีเวลาครับสี่ทุ่ม ดีเขายังเปิดอยู่นะครับนะ ขมอำลำ แซ่บครับ ชิมผัดหมูป่า มีแต่ของสื่อครับมันนี้ อืม เข้ากันดีครับครับ ขอคำยังไงนะครับ จำเลือด อืม สุดยอดครับ อืม โหระพากินยาก อืม ข้าวเหนียวตลาดครับหมูเขาอ่ะหนึ่งขายอย่างละ แน่นๆเลยครับ คำใหญ่ว่าจะคำหนึ่งข้าวเหนียวกับชิเบิร์ดก่อน อืม เข้มข้นครับ อืม อืม แซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆนำกัน โอ้เป็นใจเดือดให้หลายครับ แล้วก็มีสบายนาง หิวแห้งหลายจะกินเบิดบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ หิวแห้งหมด มื้อนี้ผมบ่ได้กินข้าวแลงนำ กระเพาะก็สิพังแล้วกินข้าวบ่เป็นเวลาครับ หมูป่ากับข้าวหลายกินหลายแนวหลายก็ได้ จะสิเลือกกินหยังนะครับ อืม อืม หมวนมันเข้าไป อืม ก่อนที่สองครับ อืม ทีละน้อย มันจิตแห้งครับ อืม อืม คันได้ต้มขมๆหนึ่งครับคนนี้ครับ ก็มาตรฐานนะครับ ข้าวแลง ข้าวรอบดึกครับ กินก้อยรอบดึกครับมื้อนี้ เตรียมโทน บำรุง คึกคึก เห็นหน้าเงาๆมันๆนี่ บ่เป็นแสงมันอันบ่ดีเลยครับ หน้าผมมันเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะหน้ามันครับ มันเงา อีสานนะครับ หน้าผมปานคนบ่เคยถึกแดดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยนะพี่น้อง <laughs> จักเป็นจั่งใดเนาะยังบ่ค่อยแบบบำรุงปานใดเลยครับ ผิวประมาณนี้เนาะ ใส่ครีมนิดๆหน่อยๆครับ กินไปคุยไปนะครับพี่น้อง <coughs> อืม ปมปม โหระพาแก่ครับ ข้าวเหนียวก็ติดมือ อืม โอ้ย เอาให้เบิดรถเนาะพี่น้องนะ <coughs> ข้าวเหนียวเนี่ย แตงคุย อืม โดนๆกินเทียแซ่บพี่น้องไม่ได้กินดูเลยครับเนาะ ลงคลิปไปแล้วเทียนึงตอนนั้นก้อยเองครับอันนั้นก็คักเกิน ก้อยเป็นตอนยังไงอันนั้นก้อยเอง เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิเฮ็ดแบบก้อยเหนียวๆนะครับลาบเหนียวนะครับลาบดิบเหนียว แซ่บครับพี่น้อง <coughs> ขมอำลำ ขออนุญาตพี่น้องสดเดือดจากบากครับ เนื้อปกปก เอาละ พี่น้องมาเนี่ยก้อยเกียงตับ เฮ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อยู่ข้างมั่งครับอยู่จังมั่งครับวันนี้โอ้ยสวยสิได้นอนรับแบบพี่พอเอ้ยแบบนี้ เรียบร้อยครับวันนี้ เกลี้ยงจานนะครับก้อยเฮา กับต้มแซ่บกับบ่เบิดครับอันนี้กับบ่เบิดบ่เป็นหยังครับเนาะกินต่อมื้อหลังได้ครับสำหรับผมบ่มีหยัง หลายครับก็แซ่บอย่างเดียวครับมื้อนี้เนาะก้อยขมๆลอยเลือดหน่อยจักหน่อยครับโอ้ สั่งแบบถึกใจหลายครับ ร้านนี้อยู่บ่ไกลครับ ใกล้ๆบ้านนะครับเนาะ กินประจำครับแต่ก่อนปกติกินเป็นกับแกล้มนะครับเนาะโอเคครับ วันนี้ก็ซ้ำนี่นะครับพี่น้องเนาะรอบดึกเนาะครับเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งนะครับนะ คันพี่น้องกดไลค์หลายๆคอมเมนต์หลายๆแชร์หลายๆนี่โอ้สิเป็นกำลังใจให้ผมมากลางคักเลยขอบคุณหลายๆนะครับที่รับชมมาจนจบเนาะพี่น้องเนาะ เนาะอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาคุยกันว่าใครอยากให้ผมกินหยังผมจัดให้ บอกเลยใครเคยกินหยังมาเนี่ยผมกินให้ได้เบิดนะครับคนอีสานกินง่ายนะครับตายยากนะพี่น้องเนาะ โอเคครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ